อ่าอันนี้เราก็จะมาทำเศษส่วนย่อยกัน ก็ โจทย์ข้อนี้นะก็จะทำให้ดูแล้วก็อธิบาย นะ เป็นอินทิเกรตของฟังก์ชัน x กำลังสามลบ สี่ x ลบสิบหารด้วย x กำลังสองลบ x ลบหก dx อ่ะเราจะเห็นได้ว่า เออกำลังข้างบนน่ะ มากกว่ากำลังข้างล่าง เราก็เลยต้องไป หารยาวเพื่อแยกตัวประกอบของ ฟังก์ชันนี้นะ หารยาวยังไง ก็ตั้งหารด้วย x กำลังสามลบ สี่ x ลบสิบ ตัวหาร ตัวที่นำมาหารก็คือ ตัวส่วนข้างล่างก็คือ x กำลังสองลบ x ลบหก เราจะทำยังไงให้ กำลัง มันเท่ากันแล้วก็ลบกันได้พอดีอ่าแล้วก็คูณ x เข้าไปทั้งหมด ทุกตัวเลยทั้งสมการ แล้วก็คูณเข้าไปเป็น x กำลังสามลบ x กำลังสองลบ หก x ใช่ไหม อ่าทีนี้เราก็เอาตัวสมการข้างบนลบ ก็จะได้ อ่า x กำลังสามลบ x กำลังสามตัดตัดกันเหลือศูนย์ อ่าทีนี้ x กำลังสองตัวสมการข้างบนไม่มี อืมเว้นว่างเอาไว้แต่ทีนี้มันมีเครื่องหมายลบข้างบนอยู่ รวมกับเครื่องหมายลบ หน้าตัว x กำลังสองที่มีอยู่แล้วเห็นไหม ตรงนี้นะ อืม ตรงนี้ เราก็จะเห็นว่า อ่า เมื่อลบมาเจอลบก็เป็นบวกใช่ไหมเราก็จะได้เป็น x กำลังสองอ่าทีนี้มาถึงลบ สี่ x ลบ ลบ หก x บ้าง ลบ สี่ x ลบลบ เจอกันเป็นบวก เป็นลบ สี่ x บวก หก x ก็จะได้บวก สอง x แล้วเราก็ดึงลบ สิบ x ข้างบนลงมานี้ อ่า แล้วทีนี้กำลังมันเท่ากันแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เราก็แค่ คูณหนึ่งเข้าไป อืม คูณหนึ่งแล้วก็เขียนข้างบนอ่าตอนนี้ เราก็แยกตัวประกอบออกมาได้แล้ว เป็น x บวกหนึ่งใช่ไหมอ่า ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเศษจะเหลือเท่าไหร่ อ่า พอเราคูณหนึ่งเข้าไปก็คือเอาตัวส่วนมาเขียนเลย อ่า ลบ สอง x เฮ้ยไม่ใช่ลบ สอง x ลบลบ x จะได้เป็น สอง x บวก x ก็คือ สาม x ลบสิบ บวกหก ก็จะได้เป็นสี่ เป็นลบสี่ ตัวเศษที่เหลือก็จะเป็น สาม x ลบสี่ ส่วนตัวที่เราแยกประกอบได้ออกมานั้นก็คือ x บวกหนึ่ง แล้วก็ มาเขียน ปรับเปลี่ยนรูปสมการ เขียนเป็น ใน integrate นะเราก็จะเขียนเป็น x บวกหนึ่งบวกด้วยเศษ สาม x ลบสี่ หารด้วย x กำลังสองลบ x ลบหกนะ เราก็กระจาย integrate เข้าไปเลย พจน์แรกเราก็จะได้ว่า เป็น x กำลังสองส่วนสอง รู้กันอยู่แล้วพจน์ที่สองเราก็จะได้คำตอบเป็น x integrate dx ได้ x นะ มาดูพจน์หลังกันบ้าง พจน์หลังนี้คือพจน์ที่เราจะเอามาทำเป็นเศษส่วนย่อย เราจะเอาแต่ตัวฟังก์ชันมาคิดก่อนนะ ตัวฟังก์ชันของเราก็คือ สาม x ลบสี่หารด้วย x กำลังสองลบ x ลบหก อ่ะ เราก็จัดรูปแบบสมการให้เรียบร้อยเป็น สาม x ลบสี่ ข้างล่างเป็น x ลบสามคูณด้วย x บวกสอง อ่ะอันนี้นะ แล้วทีนี้เราจะทำเป็นเศษส่วนย่อยยังไง เศษส่วนย่อย ก็คือ เป็นเศษส่วนของสมการเรานึกถึงตัวเลข อ่าเป็นตัวเลข ตัวส่วนไม่เท่ากันแล้วเราก็ คูณสลับ คูณทั้งบนทั้งล่าง อย่างนี้ เออเราก็จะได้ตัวส่วนที่เท่ากันใช่ไหมหรือไม่เราก็หาเป็น คอรนอ เออคอรนอ คอรมอดีวะ คอรนอหรือคอรมอวะเลย ช่างมันช่างมัน เออ นั่นแหละ อ่ะ แล้ว เราก็ อ่ะ แทน สร้างเป็นสมการได้เป็น a ส่วนด้วย x ลบสามนะ ผลแรกข้างหน้าของส่วน นะแล้วก็บวกด้วย b ส่วนด้วย x บวกสองอ่ะผลหลัง b ส่วนด้วยผลหลัง อ่ะทีนี้เราจะเอามาเขียนเป็นสมการเอาข้างบนเนี้ยมันเท่ากันให้หมด เนี่ยไอตัวที่อยู่ข้างบน เอามาเท่ากันให้หมด เราจะได้อะไรบ้าง เราจะได้เป็น สาม x ลบสี่ นะ สาม x ลบสี่เท่ากับ a a คูณด้วย อ่า ตัวที่ไม่ใช่ส่วนของมัน อ่า ก็คือส่วนของ b นั่นเองส่วนของ b ดูจากสมการนี้ก็ได้ สมการด้านบนก็ได้ a มันมีส่วนของ x ลบสามอยู่แล้วแต่มันยังไม่มี x บวกสองใช่ไหม เออ เราก็คูณ x บวกสองเข้าไปให้มัน บวกด้วย b ซึ่งไม่มีส่วนของ x ลบสามอยู่ ก็คูณ x ลบสามเข้าไปให้มัน ดูส่วนของสมการที่เราแยกออกมา มันมีแค่นี้ อ่าดูดีๆนะ อ่ะแล้วทีนี้เราจะมาหาค่า a กับ b กัน อ่าเราจะหาค่า a ก่อน เราก็ ทำยังไงให้ b คูณด้วย ศูนย์เราก็แทน x เท่ากับสาม เราก็จะได้ a เท่ากับหนึ่ง คิดออกมาเรียบร้อย a จะเท่ากับหนึ่ง อ่ะ แล้วถ้าเราจะหา b เราก็แทนค่า x เท่ากับลบสองเพื่อให้ a นั้นเป็นศูนย์เราจะได้หา b ได้ อ่ะเราก็จะหา b ได้เท่ากับสอง ทีนี้นะเราก็เอา a กับ b ที่เราหาได้นี้ ไปแทนในสมการด้านบน ที่เราแทนเป็น a กับ b ไว้อ่ะเราก็แทนตัวเลขลงไปแทน เราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน x ลบสาม กับ สองส่วน x บวกสองอ่ะเอามาบวกกันนะสองอันนี้ อ่ะพอเสร็จแล้ว เราก็จะเห็นว่าสมการที่เราได้เนี้ยตรงกับสมการอันแรกใช่ไหมที่เราเอามาคิด อ่ะเราก็ไปแทนใน integrate เลย อ่ะ integrate ก็จะได้เป็น อ่ะ integrate ของ หนึ่งส่วน x ลบสาม dx บวกด้วย สอง integrate หนึ่งส่วน x บวกสอง dx สองนี่คือดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะ สูตรของ b ใช่ไหมอ่ะแล้วทีนี้มันมีสูตรอยู่ว่า หนึ่งส่วน ตัวแปรหรืออะไรก็ตาม พอ integrate ออกมาจะได้เป็น ln absolute ส่วนนั้น เราก็ได้ ln absolute x ลบสามบวกด้วยสองอย่าลืมสองนะสองที่คูณอยู่ข้างหน้า สอง ln absolute x บวกสองแล้วก็อย่าลืมบวก c ด้วยนะ อ่ะทีนี้เราก็เอาไปใส่ในคำตอบเลยใส่ในคำตอบ เรียบร้อย อันนี้คือคำตอบที่เราได้ อ่ะอย่าลืมบวก c ด้วยนะ c สำคัญมาก แล้วเราก็เขียนสรุปสุดท้ายดังนั้น สมการอินทิเกรตของฟังก์ชัน x กำลังสามลบสี่ x ลบสิบ หารด้วย x กำลังสองลบ x ลบหก นะ มีค่าเท่ากับ x กำลังสอง ส่วนสอง บวก x บวก ln absolute x ลบสามบวกสอง ln absolute x บวกสองบวก c อ่ะ ตามนี้เลยนะ อ่ะ แล้วก็ คำตอบก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยอ่ะทีนี้ โน้ตอีกนิดนึง โน้ตอีกนิดนึงนะอ่ะถ้า ส่วนข้างล่างมันไม่ใช่ คูณกันธรรมดาแต่เป็นยกกำลังสองอย่างนี้ เหมือนตัวนี้เลย อ่ะ เราก็จะแทน แทนเป็นสองค่านะ เป็นเศษส่วนย่อยสอง สองพจน์ อ่ะข้างหน้าก็เขียนตามปกติเลย a ส่วน x บวก b ส่วน x ลบหนึ่งอ่ะ พอมาถึง พจน์ที่เป็นส่วน x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็จะแยกเป็น c ส่วน x บวกสองกับ d ส่วน x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสอง ต้องแยกนะ ถ้าไม่แยกแล้วคำตอบก็จะผิด เราก็เอามาเขียนเป็นสมการได้ดังนี้นะ x ลบห้า เท่ากับ a คูณด้วย ตัวที่ไม่ใช่ส่วนของมันทั้งหมด อ่ะก็คืออะไรบ้างดูจากสมการใหญ่เลย เนี่ยสมการต้นก็คือขาด x ลบหนึ่ง กับ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ใส่ไป b ก็ทำเหมือนกันอ่าขาดตัวอะไรบ้างขาด x กับ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองก็ใส่ไป c อ่ะ c ขาด x คูณ x ลบหนึ่ง แล้วทีนี้ x บวกสองมันยังไม่มีกำลังเราก็ต้องใส่เข้าไปอีก อ่ะเพื่อให้มันเป็น x บวกสองทั้งหมดกำลังสองด้วย ส่วนตัว d นั้น เออเรามี x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองไปแล้ว เราก็คูณแค่ x กับ x ลบหนึ่งแค่นี้ แล้วก็ แทนค่า x เพื่อหาค่า a b c d มันอาจจะหายากหน่อยเพราะว่ามันเป็นยกกำลังสองนะแล้วก็อาจจะแทนค่าอื่นแล้วก็เอาสมการ ที่แทนค่าไปนั้นอะ ที่มีตัวแปร a b c d อยู่มาลบมาบวกกัน นะแล้วก็แทนค่าตัว a b c d ที่หาค่าได้ก่อน ลงไปแทนในสมการเพื่อจะหาตัวแปรที่ยังหาไม่ได้นะ แล้วเราก็แทนกลับลงไปในสมการ เหมือนเดิม นะ ประมาณนี้ ถ้าใครมีอะไรไม่เข้าใจหรือยังงงอยู่ก็ ถามมาก็ได้เออ หรือว่าเขาพูด ยัง ไม่ค่อยเคลียร์หรือว่า ยังงงๆอยู่ก็ ถามมาได้นะ โอเคก็ วันนี้ก็ได้สองเรื่องแหละเรื่องแรกๆเขา คิดว่าทำกันได้อยู่ ก็จะเหลืออีกเรื่องนึงก็คืออินทิกรัลไม่ตรงแบบนะ ก็รอวันพรุ่งนี้แล้วกันจ้า